สวัสดีค่ะ วันนี้เราพามาดูเจ้าแมมคามิเน่ขาวนั่นเองนะคะ ทุกคนกำลังให้ดอกเลย แล้วก็ มีหน่อเล็กๆเต็มเลยนะคะ ถ้าปล่อยไว้เป็นทรงพุ่ม จะสวยนะคะ เดี๋ยวเราจะดูว่าเราจะอดใจได้ นานขนาดไหนนะคะสำหรับปล่อยให้เป็นทรงพุ่มนะคะ คันไม้คันมืออยากเด็ดหน่อนะทุกคน เราประกาศขายอยู่นะคะสำหรับเจ้าคามิเน่นะคะ ต้นละ 60 บาทนะคะ ค่าส่งตามจริงเนาะ แต่กว่าคลิปจะลงนี่เราไม่แน่ใจนะคะ ว่าน้องจะยังเหลือกี่ต้นนะ ทักมาได้นะคะ ในเพจวันแคคตัสนะคะ นี่เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ ในการขยาย เจ้าคามิเน่ขาวนะคะ ดอกสีขาว เดี๋ยวเราจะบิดนะคะทุกคน เหนียวนะคะ อุ้ยขาด <laughs> เป็นตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะทุกคน ค่อนข้างที่จะเหนียวนะคะ เราควรใช้มีดนะคะทุกคน อันนี้คือตัวอย่างที่ไม่ดีนะคะ ทำให้ดูนะ เราได้มีดมาแล้ว เราจะใช้ปลายแหลมนะคะ ในการแซะให้ติดกับ ต้นแม่เลยนะคะ โคนต้นแม่เลยนะทุกคนนะ โคนหน่อเลย นี่ พอเขาใช้มีดแซะรู้สึกว่าจะหลุดง่ายมากนะคะ แต่บิดไม่รู้ทำไมเหนียวจังนะคะ ก็นี่ค่อยๆแซะไปนะคะ จะเลือกหน่อที่ค่อนข้างจะใหญ่หน่อยนะ คามิเน่นี่ขยายง่ายนะคะ นี่ เราก็จะแซะกันไปเรื่อยๆนะคะทุกคน หน้านี้คือหน้าของการ มีดอกของแมมหลายๆต้นนะคะ แล้วก็ ยิมโนนะ ยิมโนกำลังเริ่มมีดอกแล้วนะคะ เริ่มเห็นตุ่มดอกแล้ว จะเป็นหน้าของเขาแล้วนะ ต้นนี้ค่อนข้างจะยืดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะตัดด้วยนะคะ เราจะตัดให้ ต้นแม่นะคะ เป็นทรงพุ่มนะ แล้วก็ส่วนหัวของเขานะ เราก็จะนำไป ขยายเหมือนกันนะคะ ให้มันเป็น2ต้นนะ เราจะแซะตัวนี้ออกก่อนนะ ให้เขาเป็นแผลเล็กลงนะคะ เนี่ย มันแซะง่ายมากนะคะทุกคน แต่ว่ามันบิดยากนะ เสร็จแล้วนะ เราจะทำการตัดนะคะ ตัดเพื่อให้เขาเป็น ฟอร์มกอนะคะ เราชอบติดคำว่าทรงพุ่มมากเลยนะทุกคน นี่นะคะ ช่วงนี้มีเวลาเข้าโรงเรือนนะ เราก็หากิจกรรมยามว่างทำเนาะ นี่เรียบร้อยนะคะ หลังจากนี้ก็พักให้แผลแห้งนะคะ สัก 2-3 วันก็ได้นะคะทุกคน ผ่านไปแล้วนะคะ อาทิตย์กว่าเลยนะคะทุกคนนี่แผลโดนดินบ้าง โดนฝนบ้างนะคะ ไม่ค่อยสวยหรอก แต่ว่าก็แห้งดีแล้วนะ ต้นเล็กๆเห็นไหมคะ หน่อเล็กๆก็เริ่มเจริญเติบโต อันนี้เราพักไว้แบบนี้เลยนะคะ นี่เราจะมาทำการจัดการกับพวกนี้นะ มีรากแล้วนะคะทุกคน รากมาง่ายมากเลยนะ สำหรับคามิเน่ขาวดอกขาวนะคะ นี่อันนี้รากยาวแล้ว พร้อมมาก พร้อมกับการจะไปเป็นต้นใหม่นะคะ งอกเกือบหมดเลยนะ เด็กๆเป็นสีขาวนะคะ เป็นดอกสีขาวน่ารัก ก็มาเริ่มกันเลยนะคะ สำหรับการปลูกนะคะ ก็ใช้กาบมะพร้าวสับนะคะ รองก้นเหมือนเดิมนะ แล้วก็ดินปลูกนะคะ ที่ผสมส่วนผสมต่างๆไว้นะคะ เคยทำคลิปไปแล้วหลายๆคลิปเนาะ สำหรับดินปลูกของเรานะคะ เคาะนิดนึง แล้วก็เติมลงไปนะคะ เสร็จแล้วประมาณนี้หลังจากนี้นะคะ เราก็จะนำหน่อนะคะ เอาอันนี้เป็นต้นนะคะ เป็นยอดส่วนที่เราตัดออกนะคะ ของต้นแม่นะ ส่วนยอดแต่ว่ามีรากแล้วนะคะทุกคน คามิเน่ขาว จัดทรงจัดระเบียบนะ นี่ปักปักกดกดลงไปนิดนึงนะคะ ดอกยังอยู่เลยนะทุกคน ดอกบานแล้ว เสร็จเรียบร้อยนะคะ เราก็มาทำกระถางต่อไปกันเลยนะคะ ใส่ดินลงไป แล้วก็นำเจ้าต้นเล็กๆนะคะ เจ้าหน่อเล็กๆที่มีรากแล้วพร้อมแล้วนะคะ ที่จะเป็นต้นใหม่ เอามาปักลงไปเลยนะคะ นี่ใช้อันนี้จิ้ม แล้วก็วางลงไป เสร็จแล้วแค่นี้นะคะ หลังจากนี้เราก็รอให้รากเขางอกยาวกว่านี้นะ เราก็จะโรยหินโรยอะไรลงไปตกแต่งก็ได้นะคะ จาก1ต้นนะคะ กลายเป็นหลายๆต้นนะคะ วิธีการขยายพันธุ์แบบง่ายๆนะคะสำหรับคามิเน่ขาวนะคะ เป็นแมมนะทุกคน ดอกสวยนะ ดอกน่ารัก อันนี้เราจะไม่ใช้อะไรจิ้มนะคะ เราจะวางเข้าไปเลย แบบนี้เสร็จแล้ว นะคะ ง่ายๆเนาะ ไปทำตามกันดูนะคะ ก็วันนี้ได้ทั้งหมดนี้นะคะ จำนวนต้น 9 ต้นเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวเราก็มาอัปเดตเรื่อยๆเนาะว่าเขาจะเจริญเติบโตหรือว่ามีผู้รอดชีวิตกี่คนนะคะ กี่กระถางนะคะทุกคนนะ ก็ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะคะ เราเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ